สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Skyfall Chasers นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดมาใหม่เนาะสำหรับตัวนี้เป็นเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale นั่นเองเนาะโดยธีมของเกมนี้นะครับจะเป็นไซไฟหน่อยนะครับดูตอนแรกนึกว่า Star Wars เอาชีวิตรอดอะไรทำนองนี้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมกันครับมากันแล้วท่านผู้ชมครับผมนี่เปิดฉากอลังการงานสร้างแบบนี้เลยนะสำหรับเกมตัวนี้ท่านผู้ชมครับนี่ครับตอนที่ส่งเรามาบนพื้นโลกก็จะมีการส่งกันมาแบบนี้เลยเนาะมากับยานอวกาศแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปตัวเกมนี้เป็นเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายหรือว่า Battle Royale นั่นเองเนาะดูไปดูมาเหมือน Apex ในเวอร์ชั่นไซไฟไหมว่าไปนั่นนะครับแล้วก็มีทีมเนาะจะมีทีมเล่นแบบสามคนท่านผู้ชมครับมุมมองของเกมนี้ก็จะเป็นบุคคลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราหาที่ลงก่อนโอ้ my god ลงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้แล้วกันน่าจะมีอาวุธเยอะท่านผู้ชมครับลงมาเรียบร้อยครับผมเรามีอาวุธติดตัวมาด้วยนะอ่านี่เปิดกราฟิกสุดรู้สึกมีอาการค่อนข้างอ่าหน่วงหน่วงประมาณหนึ่งนะครับไม้เบสบอลไฟฟ้าเหรอโอเคเก็บของก่อนอาวุธทำการรูทของก่อนนี่เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนี่ครับเราได้อาวุธใหม่มาแล้วคือตอนที่เราลงมาอาจจะมีอาวุธติดตัวมาอยู่นะครับเก็บลูกกระสุนเดี๋ยวลองฟังเสียงปืนดิเดี๋ยวไม่ได้ฟังนะครับมีการกระโดดอ่ามีเป็น skill เนาะโอเคกราฟิกสไตล์การ์ตูนใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้เลยนะอาจจะไม่ได้แย่เนาะอ่าตัวนี้อะไรโอเคตอนนี้เพื่อนเราอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับเราเราวิ่งไปหาไหมลูกกระสุนเราประมาณสี่ร้อยครับผมนี่เพื่อนอยู่ตรงนี้หมายเลขสามเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยของเต็มเลยลูกพี่ไม่เก็บกันใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่หรอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมคิดไปเอง <laughs> คิดไปเองคิดไปเองวงก็ยังไม่ขึ้นมาเนาะกำลังจะบีบมาท่านผู้ชมครับช่วงอ่าช่วงนี้ Battle Royale ก็เริ่มออกมาเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนหน้านี้ก็แบบเงียบหายกันไปนะครับตั้งแต่ Apex ออกมาเนาะเกมใหม่ๆก็แทบจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เพิ่งเปิดให้บริการนะครับอยู่ไหนกันวะเนี่ยนี่ครับมันเหมือน Star Wars ไหมเนี่ยมันมีหุ่นแบบนี้ด้วยนะครับหรือว่าเหมือน Apex <laughs> เหมือนสักเกมใดเกมหนึ่งนะมียิงกันนะผู้ชมครับยิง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 โอ้ยมีเกาะว่ะมีเกาะว่ะยิง skill ไปหน่อยดิ skill ไปหน่อย skill ไปหน่อย <laughs> นิสัยแม่งโกงจัดเลยว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยโอเค easy เลยนะครับ <coughs> สำลักเล็กน้อยเลย เฮ้ย นี่ปืนม่วง อ้าวสีฟ้าแต่ทำไมมันเป็นสีม่วงล่ะพี่น้องครับ ยิงได้นิดนึงนะ โกงตอนที่ได้ใช้ skill ulti นี่แหละ เราจะวิ่งไปไหนกัน อ๋อ เหมือนมี airdrop นะครับ <coughs> ไปโดนแล้วว่ะ โดนแล้วว่ะ โดนแล้วว่ะ ลุมครับ ลุม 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 มันมี skill แบบ โห อลังการงานสร้างเกิน skill อลังการงานสร้างเกิน เรียบร้อยครับ ล้มแล้ว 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 ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ย มาข้างหลังอีก snipe ได้ไหม ยิงเท้าเลย เรียบร้อยไปเด้
Top earner.
โอ้โห
I've got an armor recharger. I better use.
เก็บของ เก็บของ เก็บของกันให้รวดเร็วเลย เฮ้ย มาข้างบนอีกแล้ว ลุมไปเด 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 เออ
I don't want to tell you how to
รูทของครับ รูทของ
but it'd be good if you support the big earners on your crew.
นี่ครับ จัดไปอย่าให้เสียนะ โอเค เฮ้ย ปืนอันนี้ ว้าว สีทองเลย อ๋อ นี่สิ อ๋อ โอเค ไปครับ วิ่งต่อเนาะ ตาม เอามาอีกแล้ว เอ่อ เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เก็บคะแนนได้ประมาณหนึ่งแล้วเนาะ สำหรับตรงนี้นะผู้ชม ตามเพื่อนไปนะครับ ตอนนี้อาวุธก็ไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับ ต้องการแค่ลูกกระสุนเฉยๆ เพราะปืนผมแม่งโคตรดี นะ จะยิงเพื่อนซะละ อืม ทำอะไร ทำอะไร skill อะไรพ่อหนุ่ม
The Skyfall is here.
เฮ้ยเฮ้ยของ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  อ้าว อะไรวะ อะไรวะ เหมือนไม่ได้อะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะผู้ชมครับ เฮ้ย มีเสียงยิงกันอีกแล้วนะครับ โดดออกไป นี่ครับ ยิงลมคมจริงครับ ยิงลมคมจริง โอ้ เรียบร้อยครับผม เพื่อนเก็บได้แบบสวยงามเนาะ reload ครับ reload ulti เราไว้ใช้แบบช่วงคับขันจริงๆนะ
Initiating.
มา มาดิ เข้ามาดิ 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 โอ้ย อุ้ย เอาเรื่องนะครับนี่ เก็บคะแนนครับ พึบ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  อืม ยิงไปดิ ยิง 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 โอ้โห reload นานเกินไป เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ดูคะแนนนะครับ เงินด้านซ้ายบนนะ ที่เป็นคะแนนเนาะ
Seal the deal on this contract.
ก็จะได้ หนึ่งร้อยเค แล้วนะครับ อีกนิดเดียว
More Starlight.
นิดเดียว เราได้คะแนนมาเยอะๆแล้วเอามาส่งก่อน
My sensors are tracking the biggest earners on the map.
เอามาส่งก่อน เฟิบเฟิบ เฟิบ
One of them's on your crew. Watch their back, would you?
ส่งไว้ก่อน แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หาคะนงคะแนนอีก จะมีผู้เล่นมาให้ยิงแถวนี้อีกหรือเปล่า นี่ครับ มีตัวเครื่องส่งลงมาแบบนี้ด้วยนะ <laughs> อย่างเจ๋งเลย แต่มันคุ้นๆจังวะ คุ้นๆจัง ตอนนี้นับเวลาถอยหลังนะครับ อีกประมาณ อ่า สี่นาทีนะครับผม แล้วก็น่าจะวัดกันแล้วแหละว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุดนะ เลื่อนรถไหมเนี่ย โอเค คะแนนทั้งนั้นเลยหรือเปล่า นี่ครับ คะแนนอย่างดีเลยนะ ไอตัวแรกตัวเนี้ย คะแนนแบบ คะแนนแบบดีอ่ะ ผมจะบอกไงเดี๋ยว มันเก็บแล้วมันเข้าไอ้นั่นเลยนะ มันบางอันมันไม่เข้าตัวไง เฮ้ย อีกนิดเดียว
You completed
เรียบร้อยครับ เราได้ที่หนึ่งเนาะ ก็แค่ทำการเก็บในส่วนของตัว คะแนนนะครับ ให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอื่นๆในเกมแล้วกันนะครับ มาที่เมนูแล้วนะครับ เกมนี้ถ้ามีคนถามว่าสามารถเชิญเพื่อนได้ไหม ก็เนี่ยครับ มันมี invite player อยู่นะครับ น่าเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Battle Pass นะครับ ที่เป็นฟรีต่างๆเนาะในซีซั่น แล้วก็มีตัวละครนะครับ ตัวละครแต่ตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ จะมี skill ติดตัวที่แตกต่างกันไป ทำไมหุ่นตัวนี้เหมือน Apex เลยไหม แต่ผมว่ามันเหมือน Star Wars มากกว่านะ ใส่ชุดอวกาศแฟนซีขนาดนี้นะครับ แล้วก็พวกอาวุธต่างๆ ที่เราสามารถปรับแต่งได้ เนี่ย มีเลเวลด้วยนะครับ เออ skin ต่างๆ อะไรแบบนี้ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ โหมดการเล่นมีโหมดเดียวนะครับ กด play แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะครับ ส่วนตั้งค่าด้านขวาบนนะครับ ก็ภาษาไทยน่าจะมีอยู่แล้วนะ ไม่น่าจะมีอยู่แล้ว มีอังกฤษกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ปรับแต่งกราฟิกอยู่ทางขวาตรงนี้นะครับ มี Quality กับ Frame Rate เนาะ อ่า ต่ำสุดก็คือ Very Low นะครับ สูงสุดคือ High ทั้งสองอันเลยนะครับ ตัวนี้ลองปรับกันดูเนาะ แล้วก็จะมีการควบคุมตัวนี้ Camera นิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากเปิดในส่วนของตัว Gyro นะครับ ก็สามารถเปิดตัวนี้ได้เนาะ แล้วก็ความไวอะไรนี้ต้องตั้งค่ากันเอาเองนะครับ มีการ control นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ edit layer นะครับ พวกปุ่ม เอช ยู ดี ต่างๆ ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เอาเป็นว่าสนใจก็ลองดูกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ